เดินหน้าไปดิเดินหน้าไปดิเดินหน้าไปเดินหน้าไป นี่คนแก่อยู่ด้วย มีใครอยู่ไหม
ไม่มีมียายอยู่คนเดียวแล้วก็อยู่คนเดียว
พี่จันเหรอ เดี๋ยวเอาของมาให้โยมก่อนเลย เอาของให้โยมเขา
เลยครับ
โอ้ โยมอยู่คนเดียวเหรอ เอาของมาให้โยม อย่างละชุดเลย เอามาเอาขนมมาด้วย ขอขึ้นหน่อยนะ เอาของมาแจกโยม เอาของมาให้ เอาของมาให้ โยมอยู่กี่คนล่ะ โยมอยู่กี่คน คนเดียว
ยายใส่แมสนิดนึงใส่ปิ
โอ้
ดไว้หน่อย
เอาขึ้นมาข้าวสารขึ้นมาให้โยม <coughs> นี่ก็ได้นี่ก็ได้
ไหนเรา
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาไข่ขึ้นมา เอาขึ้นมาเลย ขึ้นมาดิ
มาม่า
เครื่องครัว มาใครมา
เครื่องครัว หอมกระเทียม ปลากระป๋อง
อยู่คนเดียวจะโยมทำคนเดียวเหรอทำกินคนเดียวเหรอ
อ้าวไข่
ผมว่า เอาปลาป๋องมาชุดไป เพราะว่าโยมเขาไอ้นี่ไปเอามาม่ามาเอาไข่
น้ำ
แผงหนึ่งมาไอ้ปลาป๋องอีกชุดหนึ่ง เอามาให้โยม
อันนี้ขนมนะยายนะเดี๋ยวมียายมีตู้เย็นไหม ต้องเอาใส่ตู้เย็นแช่นะเพราะเดี๋ยวขนมมันบูด
อันนี้ขนมนะ ขนม โยมมีตู้เย็นเนาะ
นี่ครับ อันนี้ข้าวนะจ๊ะ
อันนี้ข้าวนะ เอาขอข้าวนมเอามาเลย น้ำส้มอ่ะ ดีโดเอามา เอาดีโดมาให้โยม
น้ำส้มดีโด
ไก่ เอาไข่มาไข่โยม ดีโด เอาไข่ให้2แผงเนาะแล้วก็มาม่าอีก2แพ็ค นะครับแล้วก็ขนม ข้าวเดี๋ยวข้าวมาอีกถุงหนึ่งเป็น2ถุง เอามาให้ อันนี้เครื่องครัวนะเครื่องครัวนะครับอันนู้นมาม่านะโยมเนาะนะครับ นี่ปลาป๋อง นุ่นนมเนาะนมนะครับ อันนี้ของมาให้ โยมอยู่คนเดียวไม่มีลูกเหรอ อยู่คนเดียวเลยเหรอแล้วใครดูแลล่ะ หลาน เหรอ อ๋อแล้วโยมไม่สบายนอนอย่างเงี้ยเหรอโยมไม่สบายใช่ป่ะ แล้วเอาของมาให้นี่ทำทานได้ไหม ปลาป้องมาม่าทำทานได้เนาะ อยู่คนเดียว นี่คืออยู่คนเดียว อยู่คนเดียว เดี๋ยวผม อันนี้ผมมาให้โยมไว้500เนาะเอาไว้ใช้ ต่ออายุให้ เนาะ อ่ะโยมนี่นะ นะครับ เก็บไว้นะ พอดีผมผ่านนะพอดีเลย พอดีเห็นนอนอยู่ ก็เลยเอาของมาให้ผมสั้นจรแจกของ พอดีเห็นโยมนอนอยู่ก็เลยเอามาให้เนาะ โชคดีนะ ครับจำเริญพรนะครับ ไปครับ เก็บของมานะ ไปครับ ตัวนี้เราก็ ไปกันต่อพอดีเมื่อกี้นี่ผ่านมาพอดีเลย เห็น ไปครับไปกันต่อครับ ฝากดูนะโยมเนาะ ครับ ตอนนี้เราก็จะไปกันต่อครับว่าเราเจอหลังไหน เราก็จะแจกเลย ครับไป เดี๋ยว ฮะ ไป